มาเล่นโหมด Battle Royale กัน รอเข้าเกม เก็บของรางวัลก่อนนะครับ
เสียงขึ้น
มาดูกันว่าจะได้อะไร สกินปืนนี้ผมมีแล้วนะครับ จะได้ชุดมากกว่า หรือว่าเหรียญก็ได้ โอ้เกลือ งั้นเรามาเล่นกันเลย ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไร ก็พิมพ์บอก ได้นะครับ ด้านล่างใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ครับ เสียงเบาเกินไปหรือเปล่าครับ
อืม ปกติใช้ปืนอะไรครับ
ปกติก็จะเล่น แต่ อาร์ พี จี ไม่ก็ ปืน ปืนที่มันยิงแรงอ่ะ เป็นปืนอะไรนะ ที่ขึ้นรูปให้ดูอ่ะ รอเข้าเกมก่อน ผมก็จะเลือกเป็นหน่วยพยาบาลแล้วกันนะครับ ขี้เกียจหายา เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ คือยามาใช้ไม่ได้ เพราะว่า มันต้องให้เลือดลดลงเยอะกว่านี้ก่อน ผมก็เลยเลือกเป็นหน่วยพยาบาล อาจจะไม่พูดเยอะนิดนึงนะครับ ไปร้อนใน เอาละครับ ผมได้เป็นคน ที่ให้เพื่อนลง ให้เพื่อนลงตรงนี้ดีกว่า จะได้ช่วยกัน มาดูกันว่าจะได้อะไร โอ้โห กระสุน โอ้ นี่ไง ได้อยู่ โอ้ สกุล กระสุนปืน ปืนเหรอ แทนปืนนี้แล้วกัน นี่ อาร์ พี จี ไม่ใช่ดีกว่า เล่นบ่อยแล้ว อันนี้ซ้อมก่อนนะ อันนี้ยังไม่ได้พูดจริงนะ อันนี้ซ้อม ซ้อมก่อน
นี่ซ้อมเลย
อืม อันนี้ซ้อม เอาละครับ แล้วก็ฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าวงกันดีกว่า ไปรับเพื่อนก่อนนะครับ เอาเพื่อนแตะ เอาเพื่อนแตะ เดี๋ยวต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ไหน อยู่นี่เหรอ โอเค พอละพอละ เออ ตัด ตัดต่อใหม่ได้เลย คนละพูดสิ ตัดต่อยัง เอาละครับ เพื่อจัดการคนได้แล้ว
ได้
เดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนนะครับหลังจากที่เบอร์สามได้ล้มไป
ยิงไป ยิงไปกี่คนอ่ะ
ยิงไปล่อไปห้าคิวแล้วครับ
อ๋อ
ก็คือก็เบอร์สาม
ตอนนี้อยู่เลเวลอะไรครับ
ก็เหมือนก็เลเวลหนึ่งร้อยสิบแปดครับ
หนึ่งร้อยสิบแปดเลย
ครับ เบอร์สามล้มไงผมก็เลยไปช่วย ตรงนั้นมีคนประมาณสักหนึ่งตีหนึ่งตีกว่า ผมพาเพื่อนเราฟาร์มตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ายังไม่มีคนมาฟาร์มสักเท่าไหร่ ของยังเต็มอยู่เลย อย่าได้เป็นผู้เอ่อ กระสุนอะไม่ก็ไม่ก็กระสุนเขียว อ้าวเพื่อนเห็นเบอร์สองตายแล้ว โอ้ไม่น่าเลยเพื่อน ไม่น่ารีบตายเลยเดี๋ยวเราจะไปแคมป์ข้างบนกัน ไปกันเลย งั้นเดี๋ยวเรา ปีนโคตรซาเลยครับ นี่คือกระสุน เอส เอฟ จี ได้แล้วโอ้ได้แล้วจะได้ไปพยาบาลกล่องใหญ่ซะมากกว่า ไม่เจอกระสุนเลยอ่ะ จะได้เป็นกระสุนขาวกับกระสุนเขียว ในกระสุนเขียว เอาไม่ถึงปีนขึ้นไปก็ได้ เปลี่ยนปืนเป็นหนึ่งปืนนี้ไม่ถนัดเอาปืนนี้แทน มันแรงดีดเยอะปกติเขาจะไม่เล่นปืนแรงดีดเยอะใช่ไหม แต่ผมแปลกอยู่คนเดียวเล่นปืนแรงดีดเยอะ ช่วยเพื่อนก่อน พยาบาล
ดูแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูใหม่นะครับ
อืม